You located a bomb.
Charges ready.
กูรอฉุดกระชากลากวิญญาณอยู่ไว้เบียร์
You have located.
I'm inside. เธอไม้ตาย
One op four remaining. Op four eliminated. Mission successful. Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Just one.
Area.
วู้เธอไม้ตายอ๋ออ๋ออ๋อ dog I need you dog.
Someone oil pit.
Two dead.
Nice one. It's clear, Vigil. Vigil, it's clear.
If you set up.
Securing door.
Moto, moto. Oh, dead.
One op four remaining.
Hibana last.
You will be detected if you leave this area. Op four eliminated. Mission successful.
กูไม่ได้แฮกนะเว้ย I'm not hacking I'm not hacking
Hacker, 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 hacker.
เออวะ No not me.
แอดเห็นโดนแล้วโดนแตกโดนแตก
เอ้ยทำไมทำไมในตอนนี้แล้วทำไมเรื่อยๆอ่ะบาเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เหลือเอ้ยเทเชอร์ตายยัง
อยู่เมนตัวนึง
เชื่อตา
ตายแล้วตายแล้ว
แจ็คโคตาย
อยู่หน้าตาดีแอดแอดอยู่บันไดเมนนะล่าสุดอยู่ตรงบันไดเลย
เอโคระวังนะเอโคระวัง
ไม่โดนไม่โดนผมมีผมมีโล่อยู่
ขยับขึ้นมาไปหน่อยโคขยับขึ้นหน้าไปหน่อยไม่ไม่ขึ้นมายืนบนโต๊ะเนี่ยเห็นปะเออดูดูนี่เพื่อนว่ะเออนั่นแหละอ๋อไม่มีโดนเหลือใช่ปะ
Seconds. Op
เมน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 มาเมนมาปิง
Ten seconds left.
ตายสวยครับ
Op four eliminated. Mission successful.
ในโค้ดมันอยู่ในโค้ดแอดไออยู่ข้างใน
สวยสวยเสร็จ
เข้ามาแล้วอะครึ่งหลอด
ไม่น่าตาย
อุ้ยแบ็คเบียดแบ็คเบียดโลนะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างเฟิร์สฟลอร์
ตายตายตาย
โอเคตัวท้ายบอกนี่ตัวท้ายบอกนี่นอกโดดเข้ามา
บาโคนี่
โดดเข้ามาแล้วโดดเข้ามา
เอโคมีเอาไว้ขอบประตูอ่ะ
ในโคเซ็ตมีไหม
ขอบประตูห้องเนี้ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยซ้ายผมซ้ายใกล้ผมหน้าต่าง
ไม่ต้องพีกไม่ต้องพีกไม่ต้องพีก
มีครับมีครับ
เข้ามาในโคเซ็ตแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เอาโดนมันเอามันโดนออกโดนออกเมื่อกี้โดนออก
โอเคโอเคโอเคอยู่ซ้ายใกล้ผมตัวนึงนะ
เอาโดน
เหลือตัวเหลือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ได้ตัวเดียวครับด้านนอกเลยเข้ามาแล้วครับแอดแอดแอดวิ่งมา
อยู่ขวาสุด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 อยู่ขวาสุดมึนอยู่มึนอยู่ขวาสุด
ซ้ายซ้ายซ้ายของนี่นะ
อยู่ซ้ายมือสุดสวย
งงแบ็คเบียนไม่ตายได้ไงเดินล่าง
User joined your channel.
เนี่ยเขาไม่เอาใจข่าวมา
จะเข้าแตก
ด้านนอกสไลด์มีสองตัว
ไม่น่าตาย
ด้านนอกสไลด์มีสองตัวนะ
โอเค
นอกไหนนะสไลด์เหรอ
สไลด์สไลด์
ออกออฟฟิศได้นะ
ก็จะเล่นเดี๋ยวออกคุก้าให้
ไอ คิว
มันเข้าแล้ว
ไอ คิว on flash.
เข้าแล้วอ่ะ
เอฟเด็กอยู่หน้าหน้าต่างคิเช่น
เสร็จตาย
ไอ คิว on clash.
โอเคตาย
วิตายดิฟิวดับ
ไอคิวไอคิวไอคิวตัวท้าย
ตรงไหน
แบะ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 
โอ้ยอยู่อยู่ทางขวาทางขวาหน้าต่าง
แบะแบะ
หน้าต่างคิเช่นหน้าต่างคิเช่นขวามือ
Friendly
Nice.
Hostiles eliminated. Five seconds to insertion. You must protect your bombs from being defused by Op four.
หน้ากงสุลไม่มีใครเกิดเลย โอ้กูวิ่งผ่านเฉยๆก็ยิงกูตายเอ้ยกูวิ่งผ่านเฉยๆก็ ยิงกู เฮีย คิวกูหน่อยเบียร์
One Op four remaining.
<laughs> ไอ้เหี้ยเอามึงดูนะ เอาเวียดไหมเวียดนะ ไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลย